ตัวช่วยตามหน้าสื่อของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนอกเหนือจากบรรดาติ่งที่หลงไปกับภาพลักษณ์ภายนอกไม่พร้อมจะรับรู้ข้อมูลการสอบสวนใดๆก็เหลือแค่ตัวตึงไม่กี่นอที่ขยันดันหลังบิ๊กโจ๊กไล่เลียงดูก็มีพ่อมดกฎหมายนายวิษณุเครืองามอดีตวีรบุรุษเสียงเดียวพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอัยการเมาขับชนแล้วหนีนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมอีกคนที่เป็นหน้าใหม่มาแรงแซงโค้งก็คือนายปริญญาเทวานฤมิตรกุลอาจารย์เซเลบแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นายปริญญาเดินสายออกทีวีช่องโน้นช่องนี้ทีๆออกมาเชียร์นายวิษณุเครืองามชี้ว่าการสั่งบิ๊กโจ๊กให้ออกจากราชการไว้ก่อนไม่ถูกต้องตามกฎหมายนายปริญญาจะมีประโยคนำร่องจูงใจผู้ชมว่าปกติไม่ค่อยเห็นด้วยกับอาจารย์วิษณุแต่เรื่องนี้เห็นด้วยหากเป็นการออกคู่กับฝ่ายที่เห็นต่างนายปริญญาก็จะแนวยืนกระต่ายขาเดียวคล้ายว่าตัวเองไม่มีทางวิเคราะห์ผิดลากไปอ้างรัฐธรรมนูญด้วยทั้งที่ประเด็นถกเถียงคือพรบตำรวจมาตรา 131 ที่มีไว้เพื่อจัดการกับตำรวจชั่วแสดงท่าทีโคตรมั่นอาจเห็นว่าตัวเองเหนือใครด้วยดีกรีด็อกเตอร์ด้านกฎหมายมหาชนจากประเทศเยอรมนีบางครั้งนายปริญญาก็ไม่ได้เน้นเนื้อหาอย่างเดียวแต่มีการแสดงสีหน้าแววตาประกอบด้วยเหมือนกำลังโต้วาทีซึ่งไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นนอกจากว่านายปริญญามุ่งจะเอาชนะในสายตาคนดูก็เลยมาครบทั้งคำพูดทั้งการแสดง มีแม้แต่พูดเสียดสีแรงๆชาฝ่ายกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนเป็นคนไม่รู้กฎหมายอะไรเลยทั้งที่ตำรวจอาชีพเขาคือการบังคับใช้กฎหมายประเทศไทยคงอยู่ยากเต็มทีถ้าตำรวจไม่รู้กฎหมาย การที่นายปริญญาเห็นด้วยกับแนวทางของพ่อมดกฎหมาย ลากเอามาตรา 120 ของพรบตำรวจมามัดรวมกับมาตรา 131 เป็นการตีความที่ออกแนวศรีธนญชัยไม่ได้ดูถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายจนมีคนแทงสวนว่าถ้ากฎหมายไม่ให้อำนาจทางการปกครองของตำรวจแล้วเขาจะมีมาตรา 131 ไว้ทำเตี่ยอะไรมาตรา 131 ให้อำนาจกับผู้บังคับบัญชา สั่งให้ออกได้ทันทีหากลูกน้องไปต้องคดีอาญาร้ายแรง ส่วนมาตรา 120 เป็นการสอบวินัยตำรวจที่ไม่โดนคดีอาญาในกรณีลงโทษให้ออกไล่ออกก็จำเป็นต้องฟังความเห็นของคณะกรรมการสอบสวนก่อนไม่ฟังก็คงไม่เป็นธรรม นายปริญญายังปั่นมาตรา 140 เรื่องโปรดเกล้าให้เป็นปมปริศนาว่านายกรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนทั้งที่เป็นแค่พิธีกรรมส่งท้ายไม่ได้แปลว่าคำสั่งให้ออกชอบหรือไม่ชอบคำถามคือนายปริญญาเทวานฤมิตรกุลโดดหาแสงในเรื่องนี้ด้วยความใส่ซื่อปราศจากวาระซ่อนเร้นหรือไม่ เทียบกับนายวิษณุเครืองามรายนั้นแทบจะกลายเป็นโมฆะบุรุษไปแล้วจากการแถลงผลสอบสวนแบบไม่เปิดผลสอบสวนมันคือพิรุธที่ชัดคนภาพลักษณ์ดีอย่างนายปริญญาเทวานฤมิตรกุล จะมีเรื่องมอมแมมให้คอรหาได้หรือ อย่างไรก็ตามของคนพันนี้มันบ่แน่ดอกนายคนเราต้องมองกันให้ลึกๆมีข่าวที่เชื่อถือได้จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าในสมัยที่โจ๊กกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งนั้นบิ๊กโจ๊กเคยนำเสนอโครงการ2เรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาคือโครงการพัฒนาคุณภาพพนักงานสอบสวนกับโครงการพาตำรวจไปดูงานสอบสวนที่ประเทศเยอรมนี ปรากฏว่าทั้งสองโครงการดังกล่าวล้วนมีชื่อของนายปริญญาเทวานฤมิตรกุลที่จะมาเป็นวิทยากรให้กับตำรวจโดยการผลักดันของบิ๊กโจ๊กซึ่งทั้งสองโปรเจกต์ของบิ๊กโจ๊กไม่ได้รับการขานรับเพราะถูกมองว่านักวิชาการมหาวิทยาลัยอย่างนายปริญญาขาดภาคปฏิบัติจริงเก่งตำรามาจากไหนก็ไม่มีทางเชี่ยวชาญกฎหมายเท่าตำรวจอัยการและศาลแม้โครงการเหล่านั้นของบิ๊กโจ๊กไม่ผ่านการอนุมัติ แต่มันเป็นหลักฐานยืนยันถึงความสัมพันธ์หรือ connection ระหว่างบิ๊กโจ๊กและนายปริญญาที่มีต่อกันมานานแล้วซึ่งนายปริญญาก็คงลืมคติที่ว่าความลับไม่มีในโลกเลยออกมาช่วยบิ๊กโจ๊กรัวๆสไตล์หวานเจี๊ยบของบิ๊กโจ๊กนั้นมีคนแพ้ทางมากมายแถมยังมีประโยชน์ต่างตอบแทนด้วยนายปริญญาเทวานฤมิตรกุลก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น